มันแฟดกู
หนึ่งครับหนึ่งครับหนึ่ง
ปอนฟราย
มีแฟด
แฟดแฟดแฟดเลย ต้นแฟดกูมีในห้อง
ห้องขวาตามอยู่ ปาดเลยเพิ่ม
ผ่านดิ
เน็ตปะ
ไปชุบกูได้ปะวะ
ให้เขาขับรถมาข้างหน้าเขาน่ะ
มันอยู่แถวนี้
ตามอยู่เพิ่มตามอยู่ตามอยู่
เราจะจอดยิงกูวัน
มีจุดเดินนี้
ผมไม่ไม่เก็บงานเก็บงาน จะเก็บศพ
มีห้องเห็ดเพิ่ม
ฝั่งนู้นจะคุณวินฝั่ง
เขาดังตอนนึงฝั่งของข้างตอนนึง
เดี๋ยวควันไว้ก่อน น่าจะลงมาปิดอ่ะเดี๋ยวสั่ง
ทำให้อยู่ทำให้อยู่ถ้ามันลงก็ลงขวาไป
ไม่ครับ สวยสวยรอก่อนคุณวีไม่ต้องรีบทำนะเว้ย
อยากให้รถมันเลยว่ะเฮีย
มาน้องกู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 ให้เกา
ยังเดี๋ยว
โอ้แม่งนั่งรอเลยสัตว์
ตายแล้วใช่ไหม
เออ
จะถึงเลยละ
น็อกตัวหนึ่งข้างบนเดี๋ยวผมขับขึ้นไปช่วยเดี๋ยวผมขับขึ้นไปเบ็ดให้โอ้ไปทางเจ้าแม่จะไม่โดนเมืองแก้วอ่ะไปทางคนบีไม่โดนเนาะ
โอ้ยทำไม่ได้
มันได้ยินเสียงกูแต่ไกลแล้วตอนนั้น
เออ
ไม่คุณบีดีกว่าคนละที่
ต้องกูเลยตัวนึงเพิ่ม
ไกลไหมคุณวิน
ไม่ไงกูได้คิวแล้วไม่ต้องรีบเนี่ยตัวออฟเนี่ยตัวท้าย
ข้างบนเหรอ
มันสองตีนะเว้ย
ตายตายเพิ่มตายเหลือตีนึงเหลือตีนึง
ข้างบนมีอีกตีหนึ่ง มันเหลือเหลืออีกตีหนึ่ง
โอ้ยมองกูไรเฮียอย่ามองกูอย่างนั้นไอ้สัตว์ไม่ชอบกูทำอยู่เฮ้ย นี่ลากูไอ้สัตว์ที่ได้ ประมาณนั้นมีกี่ตัว
มันอยู่โล่งๆตัวเดียวน็อกอยู่เอาไปซ้ำเลยเฮ้ยตายแล้ว ทำอะไรอ่ะ ผมผมเลยขึ้นมาแล้วนะ ข้างหลังคุณมีหลังตรงเนินผม สวยตรงเนินผมตัวนี้กำลังวิ่งไป
เบิ่ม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 
User disconnected from your channel.
โคตรเจ็บเลย
เดี๋ยวผมเลยข้างนอกอยู่เปลี่ยนแม็กดีเบสนานนะสิบสี่เมตร
เออมันอยู่ซอยโต๊ะโต๊ะประธานาธิบดีอ่ะ
เออประธานาธิบดี
เจอละ
วิ่งหนีไปหาใครไม่รู้
ตาบิน
เก็บแล้วนะสวย
เฮ้ย อีกตัวนึง
เหี้ยไหม
เฮ้ย
หลังต้นไม้แล้วก็อยู่
หัวเด็กก็นุ่งวิ่งมาต่อน้องพี่แล้ว
ตัวขวา
มันได้คุยชั้นสาม้บอกแค่นั้นแหละเจอกันด้วย
โว้ยเอ ย น้องน้อง
ไปขวาไกลขวาไกลอีกกู
วันแท็บวันแท็บเคาน์เตอร์ เฮ้ยยิงฟรี
ไอ้ข้างบ้านยาวข้างบ้านยาวหนึ่งสองสาม
มาขยับ
กูตัวเอ้ยหน้าบ้านดิตัวเดียวกูไม่ได้เออ เบิ้มไปเบิ้มไปเบิ้มไป
ชนเร็วคุณบีเร็ว ไอ้ภูช่วยชนหน่อยภู
วู้ฮู้ขอโทษเลยพวกพวกกูน้องสามนะ กูเน็ตกูเน็ต
พวกมึงน็อกนะน็อกสามมันไม่ชุบแล้วนะเว้ยไอ้เฮีย
เออก็มาช่วยดิ
ห้าหี
โดดเข้าไปแล้วคุณปีนในบ้าน
เฮ้ยเอาจากบ้านในบ้านอย่าเข้าไปในบ้านบ้านสลับ
ถูดาวถูดาวตัวท้าย
ซ้ายกู
เออ
ไอ้ซื้อ
โคตรเดือนเลยว่ะไอ้สัส
ดึงตึงตังเอา
ล้างเขาล้างเขาล้างเขา
เฮ้ยแมวใต้เขาใต้เขาแมวใต้เขา ไอ้จังไรคน
ตายตายตาย
ไอ้เหี้ย
โอ้โหซ้ำสุดไอ้เหี้ย
เย็ดแม่
ตายก่อนละกัน โอ้โห เก็บงานกู โอ้หิน
ซ้ายขวา
ตรงนี้กูเลยเพิ่ม ขวามีตัวนึงเพิ่ม
โหเฮียระเบิดใส่กูซ้ายล่าง
โซ่ให้ไหมอีกลูก
ขวาน็อก
สวยเออคุณอ้อมขวา
โหโดนเน็ต
ไอ้เหี้ย
ขวาน็อกตัวนึง
ตัวเดียวเลยตัวเดียว
เดี๋ยวซ้ายกูปะ
วิ่งมาแล้ว
ไปวิ่งมาซ้ายบ้านก่อน
เอาเร็ว ตามได้คุณมีบ้านไหนเนาะคุณมีบ้านเล็กเหรอ
ไม่ได้บ้านบ้านเล็กบ้านเล็กบ้านเล็กมันจะอยู่
ข้างข้างกูก็มีนะเว้ย
นั่งบนสลิมแม็กเขาสามชั้นแล้ว
ข้างกูเลย
นี่สลิมนั่งรอไอ้สัตว์กูได้เล่นละ เออวิ่งอยู่
เดี๋ยวมาหน้า
ว่าอยู่ตามไม่ดาว
ใช่พี่
ไอ้น้องผมก็มีนะคุณภูแถวกราฟเนี่ย
บ้านมี
สายมีวินสายมี
ทางหน้าผมใช่ไหมเดินไปข้างนอก
พ่อ
ข้างนอกดาวข้างนอกดาว
โอ้รถไหล
แต่แล้วเป็น
เอาแล้วแมน
ตลาดกู เพื่อนมันอยู่อีกตึกหนึ่งน่าจะปิดร้าน
มีมีตัวนะแมวมีตัวกูปัด
เฮ้ยเขาหัวเยอะ
เฮ้ยขึ้นอยู่บันได
เจ็บมากวิน
ยัดเลยยัดเลยเพื่อนยังไม่มาปะ
ขวาขวา
เดี๋ยวตอนร้านค้าเรา
แต่ตัวร้านค้าร้านค้ายังอยู่ร้านค้ายังอยู่ที่เดิมเลย
ไอ้พี่บ้ามันไม่เอ็นนี่มันไม่เอ็นพี่บ้ามันไม่เอ็น
ไม่ไม่โซนมีบาตัดสุดสัดสุดสัดสุด
พี่บ้าพี่บ้ามัน มาแล้วพี่บ้ามันเกมไหมเฮ้ย
โอ้ห่าวปีดนี่ห่าวปีด
พี่บ้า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 มันบอกพี่บ้า
ไม่มีมีบ้าไม่มีแล้ว
ว่าน้องน้องว่าอีนะพี่บ้าโอ้ปากปากปากด้วย
โอ้หนู
อ้าว
เจ็ดมันไหวแล้วนี่
กูชอบพี่บ้า เดินหน้า
ใช่ไหมผมมีเน็ตนะ
จะโดดหนีนะเว้ยมันจะโดดหนี
กูรออยู่รออยู่รออยู่รอหนีอยู่
มาดิ
มีเน็ตมีเน็ต นี่เข้าลึกให้ใช่ไหม
โอ้เฮียหัววะ
อยู่ขวา
เฮ้ย
ลองลองลอง
นอกแล้ว
ดูเดี๋ยวฮะ
สัตว์ไม่เข้าไปต่อสายสัตว์
เพื่อนมาแล้วมั้ง
กำแพงนอกตัวหนึ่งคุณวิน
เออ
ตึกตัวนึง
ถอยหลับตำช็อตต่อ
ชั้นสอง สวย
อุ้ยเกือบตายได้เหลือหนึ่ง
เอามึงขึ้นได้กูก่อนเลย
เออรอก่อนพี่บ่าวเดี๋ยวเล่นโง่ก็พอพี่บ่าว
ขึ้นได้ ว่าแล้วไอ้สัตว์
ในบ้านในบ้าน
ข้างบ้านข้างบ้านทางซ้ายคุณบินซ้าย
ซ้ายเลยฮะ
ไอ้ขวาตัวนึง
เฮียไปซ้ายไปเนี่ย
ได้เนี่ยไปไล่สายก่อนเดี๋ยววะ
ว่าแล้วคนละตัวคนละตัวคนละตัวอันนี้อันนี้อันนี้ไอ้ยี่สี่ใช่ไหม
มาดิจากคนบินเปล่า
ไปข้างผม
เอาไปอยู่ไกล
โคตรเจ็บ
จับประเทศ
ไปไหนละ
ไปซ้าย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 
ขวานั่งเลย
มันตามมันตาม
โกดังโกดังหันปั๊มน้ำมันเฮ้ยพี่มีคนแบบขับเกมมาขวาพวกพี่อ่ะ
ไหนวะ
เฮ้ยครับเพื่อน
แมว อ๋อ
โกดังโกดังนู้นโกดังไกล
กูนึกว่าโกดังหน้าเหรอขับวนไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ย มาตามพี่
แมวมีตัวเนินขวาแมวเนินนี้เนินนี้ตัวหนึ่งมาร์คสี่
เอาไปเลยเพิ่ม
มีคนลงกับเจ้าแมนเลย
เดี๋ยวก่อน
เอาใครอ่ะ ใครอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเขากลับมาให้สัตว์
รอดวะเจ้าแมน
น้องไปแล้วได้ได้ได้เพื่อนมันน้องอยู่แบบโล่งมากเลย อ๋อเหรอ
แล้วก็มีอีกตัวอื่นอีกตัวอื่นอีกด้วย
เฮ้ยเทไม้มาพี่
ถามจริงไอ้เหี้ย
ใจเย็นนะ
ระเบียงเหรอ
เอ้าทำไมไม่ได้คิวเลยอ่ะ
แฟดสวยๆอ่ะแฟดสวยๆอะตรงเนี้ย
คุณวินข้างหลังสองตัวคุณวินสามตัวสามตัวสี่ตัวไม่มีปืนเลยไม่มีปืนเลย อะไรเมื่อกี้จะรอดอยู่แล้วโทนี่เราเลยเอ้ยใครอ่ะเอ้ามึงใครอ่ะเฮ้ยใส่รั่วด้วยนะ
สอง
ที่เดิมเลยพี่
จะไปแล้ว
น้องอีกแล้ว
นิ่งหนีไปแล้ว
ไปในห้องนี้
เ
เก็บมันเอาไว้มีแค่ปืนพกมีแต่ลูกซองอยู่มีลูกซองอยู่บิน
เออ แม่สเต็ปนี้ได้มาแต่ใดมา
มันอะ ต้องความยาวอ่ะ
ไม่ได้ไม่มีเลย มาเยอะ
คนเดียวนะบิน เนี่ยอยู่อยู่ทีนี้แล้วไม่ใช่ก่อนปะ มาเดี๋ยว
ได้เลยพี่ตัวนี้โอเคขวาต่อ
เฮ้ยโหสายตัวหนึ่ง
ไป โอ้โห
ว่าแล้วกูได้ยินเสียงรถอยู่ ไอ้เหี้ยตี้ใหม่ว่ะเบน
เออ
ตัวนั้นนะเบนอย่าละ
เออเห็นละ
ก็เหลือในภาวะกิจ
สวัสดีครับวันนี้แอดมินจะมีเรื่องมาประกาศนะครับทางเพจ Conaxy ได้มีปุ่มผู้สนับสนุนกันแล้วสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดเข้าไปกดก็ได้เลยแค่เดือนละเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองสำหรับใครที่ชอบสไตล์การเล่นหรือการสตรีมของ conaxy มัวรออะไรอยู่ไปกดกันเลยไป